แรกเขียวไม่สวย
ครับ
เขียวไม่สวยเขียวไม่สวย ช็อกไม่สวยช็อกไม่สวย
ครับเอาลงนะครับ
ช็อกโซโล่แหละ วิ่งมาเยอะเนี่ยมันใจเยอะกันแยะน้ำเงินนะน้ำเงินหลุมยาวเนี่ย ยังไม่ได้ ไม่ยาก น้ำเงินยาวลงครับชมพูครับ ตอนนี้ชมขาวขาวอยู่ตรงน้ำเงิน แล้วก็ไปกินชมพูแต่ว่ามันจะเยอะใช้ได้วางไม่ได้ ชมพูลงไหม ชมพูลงไหมเอ้ยเฮียลง ชมพูลง ลง ดำ ไอ้นี่ดำลง เดี๋ยวตกให้ดู ลงให้ดู ได้ตังค์ไอ้เหี้ยได้ตังค์เลย